สดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับผม
เล่นกับเต่าวันนี้เต่ากินนะ
เล่นกับเต่าโอ้โห
เต่ากินของเยอะ
ไหนไหนเอาชูขึ้นมาดูซิเต่าอ่ะ
เต่ากินที่ดินทราย
วาย ไหนนับตังตัวไหน
ไอ้เนี่ย
ตัวไหนนับตัง ตอนนี้ไหนสวัสดีครับก่อนนับตัง ไหนเฮงเฮงไหนเฮงเฮงจะเท่านับตังเลยนี่ ใช่ไหมครับ อันนี้อะไรนี่นี่ใครนี่พี่นินจานะนี่ นินจาครับ นินจาใหม่กำลังใจพอ พ่อกูเทปูนเว้ย พ่อก็เฮ็ดเองเบิด นี่ เฮ็ดอีหยังนี่เนาะบ้านนี่สร้าง
น้องกินหินอีกแล้ว
อุ้ยว่าเป็นห้างหมู
ป๊าป๊า
<laughs> ว่าเป็นห้างหมูเด้อ
แม่หูบอกว่า
อันนี้
ตังนับตังกิน
เพิ่นเทข้าน
หินมันมีน้ำตังกินหิน
เทข้าน นะคะ ไหนอย่าให้มันกินนะลูกไม่เอานะตายนะ อย่ากินนะน้ำตัง
กินแล้ว
เดี๋ยวเหอะ เต่าช้างตัวเต่าช้างตัวจะกินหินแล้วจะกินหินแล้วจ้ามันจะกินจริงๆ จ้ามันลง มันจะกินนี่ดีอ่ะ น้ำตัง อย่าจือ ลงมา เดี๋ยวเหอะ มันตีข้าข้อมันได้นานเอาลงมาเอา พุ่นนะมันไปเล่นน้ำขี้ดินทรายพุ่น
มันจะกินอีกมันจะกินดอกไม้อีกว่ะ
พี่น้ำขี้ดินทรายลูกมันปล่อยหัน ให้มันดูดเล่นอยู่หัน
อะไร
โอ้ อ้าวตายหันนี่
ลอยลอยกระทง
เอาคือว่าลอยกระทงจังสัน
ทะเลทราย
หมาได้นี่หมาได้นี่ โอ้แล้วหน่อยฟังนะโอ้แล้วหน่อยฟังนะ เดินก่อนนะแล้วแม่นว่า
แม่นว่าคุณนายเหลือ10 นิ้วตาต้มตาต้มตั้งใจเนี่ยเพื่อน
เอานมใส่อยู่ดีติล่ะ ผู้ขา อ๋อเป็นหยังโอ้เจ็บคอ
โอ้ย เจ็บคอ
<laughs> มุกเดิมๆ <laughs> อ้าว นี่ช้างตัวอยู่บนนั้นนะครับ
ไปไหนอีก
มาช้างตัวอยู่บนนั้นนะครับ
จะตกลงมาตายไหม
ตายอยู่เฉยเว้ย
ตอนนี้ลิงชอบเดินด้วย
กินอย่างน้อ เออ
ที่เขา
ไปหากินทั่วทีบเด้ เดี๋ยวเหอะ กินทั่วทีบอีกแล้ว นับตังค์
โยนใจเหรอโยนกี่ดินใต้ด้วยเลย
กินขี้ดินทรายได้เย็นมันเป็นอย่างเนี้ย
ว้าวเรื่องสังกินเบิร์ดยัง เต้า ปึ้งยิงมาก่อน
พระฤาษี พระฤาษีเทคาน
เดี๋ยว ไปถึงที่เตาก่อน ต้องเอา
ทำอะไรอะครับ
มาอยู่น้ำตัง เฮ้ย เว่เว่เว่ เกิดที่เด้
เล่นกับเต่านี่แหละบ่มีหมู่ มันมาครับ
ฉี่เลยฉี่เลย
<laughs>
ฉี่เลย
โอเค ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสตูดิโอของเรานะ นกน้อยสร้างรังแต่พอตัว นี่ คอยเฮ็ดไปพี่น้อง
สองตัวสไลด์ ตัวหนึ่งสไลด์
นี่ละ เฮ็ดเองทำเองมันก็ได้เรียนรู้
มามี เฮงเฮง
สู้ๆนะคะสองเท่านะคะ
พฤษีเทคาน
โอเคครับ
ครับ
บ๊ายบายครับฝากกด
บ๊ายบาย
ไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ครับเต่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายนับตังค์เฮงๆบ๊ายบายพี่นินจาเฮงบาย